สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวป่วงอีกเช่นเคย มื้อนี้สาวป่วงสิมาพาพี่น้องไปเป็นแม่ค้าซูชิ ก่อนสิไปเป็นแม่ค้าซูชิ เราก็ต้องมาแต่งหน้าซูชิเพื่อที่สิไปขายซะก่อนเด้อ อันดับแรกสาวป่วงมีวัตถุดิบมาแนะนำ เป็นกุ้งแก้วเด้อพี่น้อง กุ้งแก้วไซส์61ถึง70โต กำไรเนาะๆบ่อยากสิพาก นี่ขนาดขายคำละ10บาทเด้อพี่น้อง กำไรในหัวแล่นวุ่นวันวุ่นวันแล้วตอนนี้ <laughs> อันนี้สาวป่วงสั่งกับบ่าวยัดมาขายเด้อพี่น้อง สาวป่วงเอามาใส่ประจำ ก่อนหน้านี้ก็รับจากทางอื่นล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันแพงกว่า สำหรับร้านใดที่สนใจอยากเอาไปขายส่งซี้เด้อ สนใจสั่งได้ ราคาเป็นกันเอง ทักคุยกับบ่าวยัดเลย เดี๋ยวสาวป่วงสิให้เพจหรือเฟซบุ๊กบ่าวยัดไว้ทางหลังคลิป บัดนี้เราก็สิมาวางข้าวซูชิ วางเสร็จปุ๊บเรามาหยอดมายองเนส เดี๋ยวมื้อใดสาวป่วงว่างๆสาวป่วงสิมาสอนพี่น้องม้วนข้าวซูชิ แต่ว่าหลายๆคลิปสาวป่วงก็ลงไว้ให้อยู่ดอก อันนี้คำ10บาทสาวป่วงสิม้วนเป็นเหลี่ยม ทางยาว ยามเราแต่งหน้าหรือว่าแปะหน้าจั่งซี้ มันสิดูสวยงามนั่นนะ บัดนี้เราก็เอาพระเอกของงานลงไป มื้อนี้งานคู่เด้อพี่น้อง มาแบบผัวเมียจั่งซี้นะ สองโต ผัวหนึ่งเมียหนึ่ง จัดไปเลย 10บาทสิให้มาเป็นงานคู่ ถ้า5บาทให้งานเดียว <laughs> พี่น้อง 5บาทนี่โสดนะ แปะลงไปเรื่อยๆ งานคู่ของเรา หลายคู่เลยมื้อนี้ มาแบบงานคู่หลายคู่ พอเราแปะกุ้งเสร็จเรียบร้อย เราก็สิไปเตรียมมายองเนสมาหยอดไว้ทางกลางเด้อพี่น้อง เพื่อที่เชื่อมงานคู่ให้ติดกัน บัดนี้เราก็สิมาหยอดมายองเนส เพื่อที่สิเชื่อมงานคู่ของเราให้มันติดกันไว้ รักกันเหนียวแน่นอะไรอย่างเงี้ย บ่แตกแยกออกจากกัน ยามลูกค้าคีบแบบปีนคว่ำปีนหงายจั่งซี้ก็ยังคงอยู่นั่นนะ <laughs> อีหลีเดะพี่น้อง ลางคนก็ปีนจนว่ากลิ้งคุลุมคุลุม โอ๊ย ต้องเอามาแต่งหน้าใหม่ พอหยอดมายองเนสแล้วแล้ว เราก็สิมาแปะไข่กุ้งพี่น้อง on top ด้วยไข่กุ้ง แปะลงไป ให้มันมี texture ในการยำแบบกรุบกรับกรุบกรับสู่แข้วนั่นนะพี่น้อง จั่งใดพี่น้อง พอเพิ่มไข่กุ้งเข้าไป โอ๊ย ดูหรูหราหมาเห่าขึ้นมาทันทีพู้นน่ะ 10บาทตลาดนัด เอาหยังมากมาย เป็นจั่งใดพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ อย่าสิหาอื่นน้ำลายนำข้อยเด้อหั้น แม่นว่าเดิกๆฟ้าวแล่นหาร้านซูชิเด้อนะ บัดนี้เราก็สิมาต่อด้วยงานเดี่ยวของเรา งานเดี่ยวของเรานี่ 5 บาทพี่น้อง อันนี้งานคนโสด ไผโสดต้องกินงานเดี่ยว ไผมีคู่ต้องกินงานคู่จั่งซี้นะ ไปละพี่น้อง สำหรับผู้ใดสนใจกะทักหาบ่าวยัดได้เด้อ ของมีมาหน่อยเด้อพี่น้อง สำหรับผู้ใดอยากได้ก็ฟ้าวตัดเอา ร้านวัตถุดิบซูชินี่สาวป่วงแนะนำเลย กำไรดีคัก ทั้งคนที่เอาไปขายส่งแล้วก็ขายปลีก หรือสิเอามาขายแบบสาวป่วงนี่ก็ได้ สาวป่วงก็สิมาลาเพียงเท่านี้ล่ะ สำหรับผู้ใดที่อยากเบิ่งคลิปหยัง หรืออยากเบิ่งซูชิหน้าหยังกะทักหาสาวป่วงได้ คอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวสาวป่วงมาจัดให้ สาวป่วงก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวป่วงกับบ่าวยัดแหน่เด้อ มื้อหน้าก็มาพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ